สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านที่ผม gongza กันอีกแล้ววันนี้ในเกม Overwatch สองครับวันนี้ก็มาในส่วนของต้มเกมอีกแล้วครับ Black Hole เป็นยังไงวะไม่เคยเล่น เหมือนผมเคยเล่นมาแล้วปะวะไม่มั่นใจไปลุยครับก่อนดูลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมและก่อนที่รับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่าสามปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับโดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch สอง ด้วยนะครับโดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้งสองแบบนะครับแบบหนึ่งคือ ไอ ดี และ Password และแบบที่สองแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นครับโดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ อาจจะเคยเล่นมาตอนภาคหนึ่งนะ อ๋อที่มันจะค่อยๆดูดเราป่ะเราต้องหนีป่ะเย้ย ตกใจหมดเลยใช่ไหมเราต้องค่อยๆหนีป่ะ เออโหมด black hole ไงเออนั่นไงเฮ้ย คือต้องเดินอะแล้ว <laughs> โอ้ยมันมาไวจัด มันมาไวจัด แล้วเราต้องรีบไป อ๋อต้องรีบ ต้องกด E แล้วไป โดดไม่ได้อะจำได้ว่าโดดแล้วมันจะไอ้นี่คือเราต้องทำให้ศัตรูโอ้ ห้ามเหยียบโอ้ลืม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  ใช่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 เอาแล้วปืนเราหายไปไหนแล้ววะ โอเคน่าจะใช้ไม่ได้ ใช่ใช่แล้วทำให้ศัตรูให้มันโดด black hole แล้วมันบีบเรื่อยๆไงแล้วทำไมผมโดนวะ คือเราทำให้ศัตรูให้กระโดด black black hole ไปดิอุ้ยระเบิดโอ๊ย ไปเลย นี่ไง โอ้โหแล้วมันมันวางอย่างนี้ผมก็กระเด็นดิครับ ตีได้ปะ ไอ้ นะก็คือต้องหนีจาก black hole หมดยัง หมดยังเฮ้ยผมไม่อยากเดินมันต้องระเบิดแล้วเราต้องกระเด็นแน่เย้ยเพื่อนเราไป <laughs> โอ้ย หมดยังหมดแล้วโอเค เราต้องรีบไปเร็วเร็วอ่าพอจำได้แล้วครับหนี black hole หนี black hole ภาคหนึ่งก็เคยเล่นนะครับ แต่นี่เขาบอกว่าอัปเกรดขึ้นใช่ไหมเดินไม่ได้ละเดินไม่ไปละ คนค่อยๆตายว่ะแล้วเราได้ได้ห้าแต้มแล้วผมกำลังไปทันไหมเออ overload แล้ว overload เย้ย black hole อยู่ข้างหน้าแต่เรารอดผมว่าเราได้ที่สอง เราได้ที่สอง คือตอนนี้ไปไม่ได้แล้วฮะเออไปไม่ได้แล้วฮะไปไม่ได้แล้วครับ ไปไม่ได้ครับดูดู black hole ดู black hole อย่างใหญ่แล้วดูเพื่อนเราเพื่อนเราตายไปแล้วแล้วผมไม่น่ารอด เออ เฮ้ยตอน Molten Core เราเดินได้ปะ ใช่ไหม อู่ไม่ไหวแล้วโอ้โหผมว่าต้องยอมตายหรือเปล่า ผมมอยล่าตายก็ได้ครับตายก็ได้ครับ <laughs> คือมอยล่าเขาคือเราเปิดมาเราก็ไกลแล้วไงโอเคโอเคโอเคจำได้ละ นั่นตัวผมมอยล่ามอยล่าโนหนึ่งนะครับอัพ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ไม่ได้เหรอมอยล่าไม่ได้เหรอ ไปก่อนเลย โอ้มันโอ๊ย อืม ต่อยกลับไปนั่นแหละนั่นแหละอย่า อืออุ้ย อือ เดเมจเรามีวุฒิยายิงหลับผมดิพี่ชาย เออ นี่อย่าต่อยเหมยดิครับมาดิต่อยมันกระเด็นต่อยมันกระเด็นไปโดนในนี่ โอ๊ตโอ้โห โอ้ ไปแล้วครับเมโลไตอุ้ยไปไกลอยู่ไปไกลอยู่ไปไกลอยู่ เออ มันวิบช็อตมันวิบช็อต นี่ล่ะ เอออย่าดันผมอืมโอ๊ตอ้ายบ้าเอ้ย อ้า เออ ล็อกเก็ตออกเพื่อมันอ๋อนี่มันดึงได้ ฮึบเออ ปลาไหลมอเลโอ๊ต เก ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ ต่อยให้โดนนั่นแหละ สวยมาก ต้องต่อยให้มันโดนโอ้ยอย่ายิงมันยิงผมมาดิโอ้มันวิโดแรงจังอะ วิโดแรงจังอะ ไปทำไมอ้า โอ้ยไกลไกลไกล โอ้แล้วไปไกลแล้วอะ ไอโคกำลังดูดอือ โดดไม่ได้แล้วคลิกชิปไม่ได้แล้วชิปไม่ได้แล้วเออ ชิปไม่ได้แล้วต้องต้องเมโลสไตล์ต้องเมโลสไตล์ เออโอ้โอ้โอ้โดนดูดโดนดูดอ้า โดนดูดแล้วโอ้ my god อ้า โอ้ดูปินเล่นยากอยู่นะ ดูดื่นดีกว่าฮะตอนนี้คนที่อยู่ไกลสุดคือเป็นในส่วนของเซนยัตต้าครับโอ้โหแบ็คโฮอยู่ข้างหน้าแบบนั้นจะทำยังไงดีเซนยัตต้าแล้วเหมยบอกว่าเริ่มไม่ไหวแล้วแล้วดูมไปเหมือนผมเลยฮะแล้วไปสองคนครับเหลือเพียงสามคนตอนนี้สับสองแล้ว ตัวนี้หนึ่งแล้ว ผมว่าไม่น่ารอดไอวอลคัมมิ่งอัพสภาพนี้ไม่ไหวฮะไปครับตามสภาพครับ แล้ว กลายเป็นเซนยัตต้าบอกว่า อาตมาอะไรโยมที่รอด <laughs> สรุปมันเลือกตัวไม่ได้ใช่ปะ สรุปมันเลือกตัวไม่ได้ใช่เนี่ย
In my world, there are no
แล้วผมรีบไป เราโยนก่อน ไปก่อนเลยปั๊บ ไปแล้วฮะ เออ เย้ย เออแฮกแฮกก็มันได้แหละ เออ ไม่เอาดิเพื่อน นี่อ่ะดิเมจใส่เพื่ออะไรวะ ซอมบ้าดูทำอะไรไม่ได้เลยอะ เราวิ่งมาก่อน เราวิ่งมาก่อน
冻住，不许走！
โยนไปไหนอะข้างหน้าโอเค เอาแข็งแข็ง แฮกแฮกเอาแฮกแล้วลอยแฮกแล้วลอย เย้ยไม่เอานี่อะไรเรามีทานโซเคเต็ดหยาดโอ้โหแล้วเตะจะตั้งมันเตะโคตรไกลโอ้ my god เตะไกลเกิน โอ้เซต้าโอ้เซต้า โอ พี อยู่นะ อ๋อตอนเราแปลงตอนเราล่องหนเราจะไอ้นี่ไวขึ้นโอเคดีละดีละ โอ๊ย จะยิงอีกเหรอ ไม่เอาโอ้แล้วโดน เออแฮกได้แฮกให้กระเด็นได้ โอ๊ยไปไม่ได้เนี่ย
Hmm. Just in case.
เออ ใช่ใช่เราต้องเราต้องล่องหนแล้วอย่ายิงเพื่อนอย่าโจะจ้าโจะจ้า คือเราต้องแฮกเพื่อให้ศัตรูลอยเว้ย แต่ละตัวก็จะมีความสามารถแตกต่างกันนะฮะ <laughs> นี่ผมวิ่งอยู่ใช่ไหมนี่ผมวิ่งอยู่ใช่ไหม นี่ผมวิ่งอยู่ใช่ไหมครับ ไปหนึ่ง ระเบิดบึ้มสวยมากอ่ะอ้าว อะอะ อะไรวะหลุดเฉย กำลังเพลินๆเลย กลับมาแล้วครับ เมื่อกี้หลุดฮะสงสัยแบ็คโฮดูดเน็ตไป <laughs> Rally to me เก เมื่อกี้หลุดจริงนะหลุดแบบงงๆเหมือนกัน อย่าอย่าอย่าโยนใส่ผมอย่าโยนใส่ผม มิกิตมา นี่นะวิปช็อตไปหนึ่งที ไม่เอา โอ๊ย อย่าอย่าเออกระเด็นไปดิ หูกระเด็นกระเด็นกะหูแล้วหูลูซิโอ หูลูซิโอของดีอยู่เฮ้ยโหตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่ เย้ย <laughs> อย่าหินแม่นเกโอ้โหต้องต้องไปเอาซิกมาว่ะ ซิกมามันไกลอยู่ เราต้องเดินไปที่อันนี้ไปนะฮะแล้วเหลือกี่คนละเหลือสองคนแล้วเหรอ เฮ้ยเหลือผมซิกมาแล้วว่ะโอ้โหเข้ามาคือตัดสิน แล้วผมไปไม่ได้แล้วดิ แล้วซิกมาอยู่ไกลมากแล้วมันเริ่มดูดแล้วอ้า ดูดแล้วมันดูดผมแล้วดูแล้วโอ้โหไม่น่าไหวว่ะระยะมันไกลมาก ultimate มีน่าจะได้อยู่ขอขอถ่วงเวลาขอถ่วงเวลาขอถ่วงเวลา whip shot ไม่ได้ whip shot อ้า whip shot แล้วอย่าอย่า อย่า อ่าไปไม่ได้แล้วครับลาก่อนพี่ชาย <laughs> โอ้ไม่ไหวคือก็อยู่ไกลไปแล้วว่ะโอ้เราเข้ามาเรากลางเกมไงแต่งงว่าเมื่อกี้ทำไมผมหลุด นะครับผมงงมาก อันโซอ่ะ โอเค อีก โอ้ มาถึงก็โดนอะไรเอ้า โอ้ ไปเลย เออ ไปก่อน อุ้ย spacebar ได้รัวนี่หว่า เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ดีอันนี้ดี แล้วมันทำได้ดิเพราะว่ามันยังไม่ดูดไง เอ้ย <laughs> สบายแล้ว เริ่มดูดแล้วปะเนี่ยใช่ใช่ตอนลงมันจะดูดแต่ว่าตอนกระโดดไปมันจะไปอยู่ โอเคโอเคโอเค นี่ไงมันจะไปอยู่ โอเคโอเค อยู่กันได้พวกคุณเลย ได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเคเราได้แล้วเรานำเรานำรอบนี้รอบนี้เรานำยา ยิงดิ ยิงไปดิยา ฝึกเป็นเมทันโซก็ตรงนี้แหละฮะ อุ้ยพาร์ทว่ะ นี่ตกได้ปะวะ ยายามันต้องเตะผมแน่มันต้องเตะผมแน่ อย่าอย่ากระเด็นไปกระเด็นไปนั่นแหละสวยมากอย่า <laughs> โอ้โอ้ผมโดนหลับอ่า โอ้ดีบีไอ้นี่มาช่วย เออ ไปเลยเพื่อนไปไหนก็ไปอย่าเตะผม อย่าเตะผมเออ ไปเลย เออ ผมจะยิงมัน โดดไม่ได้แล้วโอ้โหโดดไม่ได้แล้ว โดดไม่ได้แล้ว อ่า ไม่ได้แล้วว่ะอ่าตายแล้วครับสภาพนี้โอ้โหต้องคือเราต้องรักษาเราต้องรักษาระยะไว้แล้วไปเซ็นไปด้วยกันเลยไปไปไปด้วยกัน <laughs> เรียบร้อย <laughs> โอเค คือฮันโซนี่คือต้องต้องอยู่ข้างหน้าสุดแล้วยิงอย่างเดียวครับ คือยังไงก็ตายฮะฮันโซคือถ้ากระเด็นแล้วมันไม่สามารถอู้แล้วเหมย โอ้เหมยตัวลอยเรียบร้อยไปหนึ่งแล้วบาปติสกับเหมยฮะใครจะไปก่อนครับบาปติสบอกเฮ้ยมันเริ่มใกล้แล้วพี่ชายข้างหน้าแล้วเรียบร้อยดูไปครับเหมยชนะไปเราจะชนะไหมวันนี้ เออขอตัวดีๆหน่อยดิ ขอตัวดีๆอ้าวได้ Tracer จริงด้วยวะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ปั๊บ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 ไปก่อนใครไปก่อนใคร ไปก่อนใครดิครับมาดิ เดี๋ยวหนึ่งทีบัม โอ้แล้ว cooldown นานอยู่ อย่ายิงผมดิพี่ชาย โอเคน่าจะ recall ได้ปะ ไปครับปล่อยเขายิงมาก่อนปล่อยเขายิงมาก่อน เก็บเก็บไว้เก็บไว้ อุ๊ย อุ๊ยฮันโซอีกแล้ว อย่าโดนฮันโซ ฮึบ เออ ไป ไปเลยเพื่อนนั่นแหละสวยมากนั่นแหละฮะเฮ้ยผมว่า Tracer เราน่าจะมีโอกาสชนะอยู่ แต่ฝั่งมันก็มี Tracer เหมือนกันว่ะ อย่าอย่านี่ล่ะ recall ปะ recall อีก recall ทำไมล่ะ โอเคโอเคอุ้ยได้อยู่ได้อยู่เราเก็บไว้เราเก็บไว้ ฮึบไปนั่นแหละโอ้โหผมว่ารอบนี้เราได้ว่ะรอบนี้เราได้รอบนี้เราได้ ขอแค่เรายืนนี้ไว้นะครับเรา recall ได้อยู่แล้ว ต้องเอา Tracer ก่อน มารอบนี้ขอที่หนึ่งบ้างเหอะ ขอให้หนึ่งบ้างเหอะแล้วแต้มเราไปสิบแปดแล้วสวยมาก Tracer ผมว่า recall แน่เตรียมตัวเตรียมตัว นี่ล่ะ recall มา เย้ย recall มาก็ไปสิครับ เย้ยเอ้ยไม่โดนไม่โดนเพื่อนไม่โดนไม่โดนมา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 เอ้ยผมว่ารอบนี้เราได้ว่ะ เก็บไว้เก็บไว้เราเข้าไปแล้วเราบิงเข้าไปตบฮะพอ สบาย ถอยหลังโชว์เลยไงได้แน่นอน เย้ยมันยิงโดนผมดิ ไม่เอาไม่เอาดีเพื่อนไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไงกดกดดูด้วยดูโชว์ด้วยไง เออโอเค ถอยผมได้ผมได้รอบนี้ผมได้เรียบร้อยว่ะ โง่ ชนะว่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเทเซอร์โกง ขอเทเซอร์ได้ปะเทเซอร์ผมว่าเทเซอร์เก่ง พอเป็นตัวละฮัน ฮันโซนี่คือ หลุดไม่ได้เลยอะต้องอยู่กับต้องอยู่ตรงนู้นอย่างเดียวแล้วยิงเรื่อยๆครับไปฮะพอมันไปเฮ้ยแล้วตอนเซิร์กเฉย อย่าดูดผมดูว่าไปแล้วผมไปผมไปแล้วผมไป spacebar รัวๆผม spacebar รัวๆผมไป spacebar รัวๆไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ get point ไป เร็วรีบไปรีบไปก่อนคือฮันโซมันไปเนี่ย คนอื่นเขายิงไปฮะเราทำแล้วเรานี่อยู่บนฮะ ไปแล้วครับไปแล้วฮะ เจไปแล้วครับ อึบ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 เราถึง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 อยู่แล้วถึงอยู่แล้วฮันโซมันถึงอยู่แล้ว เพราะว่ากระโดดมันไกลครับ อุ้ยมีคนไฮนูนด้วยเหรอนี่โดดมาถึงแล้วว่ะเห็นไหม โจะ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  เมดไป เมดช่วยแล้วเปล่าวะ ขอให้โดนขอให้ โดนนี่เพื่อนนั่นแหละ เย้ย ไปดิครับ ไป เย้ยกระเด็น อ้าวเอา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 ล่วงมีคนล่วงเหรอ อ้าวมีคนล่วง โถ่เอ้ย มาแทบตายสุดท้ายล่วงฮะโอ้กระเด็น กระเด็นที กระเด็นไปด้วยกันเลยเพื่อนนั่นแหละ อย่า อย่าโอ้กระเด็นบอกแล้วฮันโซนี่พลาดไม่ได้อะ พลาดแล้วพลาดเลยอะเพราะว่ามันจะไปไกลมาก เออไม่น่ารอดแล้ว เออ งั้นขอยิงคนอื่นมาด้วยแล้วกัน ไม่เอาเพื่อน อ่าไม่น่ารอดแล้ว ลาก่อนเอือ <laughs> โอ้โหแล้วเมื่อกี้แต่เมื่อกี้ผมว่าน่าจะเศร้านะในส่วนของไรฮาร์ดนะมาอย่างเท่เลยแล้วลงไปข้างล่างเมื่อกี้ ไรฮาร์ดบอกอย่างเศร้า เอา อี เอ็ม พี ไปเพื่อตายครับแล้วเหลือเพียงสองคนอย่างนี้ไปอีกหนึ่งสองคนสุดท้ายครับในส่วนของฟาราซึ่งฟาราน่าจะได้เปรียบระดับหนึ่งแล้ววินสตันผมเพิ่งเข้ามาเอาพี่ชายโดนไปเลยครับ วินสตันบอกอะไรวะเนี่ย ผมว่าน่าจะได้แต่ห้ามบินนะ กระเด็นไปแล้วซาเลียบอกไม่ไหวครับทนแรงแต่ยังมี bubble ครับที่จะไปต่อได้แล้ว bubble หมดแล้วแล้วกำลังโดนดูดไปเรื่อยๆไปยังไงดีแล้วเรียบร้อยแน่นอนล่ะครับอืมฟาราครับ สุดยอดครับผมแม่ very good Echo แปลว่าเรานี้ได้ Echo ใช่ไหม อ่าใช่แปลว่าตัวแรกมันคือไหนได้นั้นนะ โอเค ไปละครับแล้วผมไปก่อนเลยรวดเร็วทันใจ อุ้ย ทำไมชิปมาใช้ได้ตลอดอ่ะ โอ้ทำไมชิปมา cooldown แค่สามเองอ่ะ ดูดิ เย้ยเกือบตกเออเย้ยเป็นบ้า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 ว้าวว้าวว้าว นี่ล่ะอัดไปดิ โอ้โหเอโคโกงอยู่นะเอโคโกงอยู่นะ โอ้แล้วเอโคมาเยอะด้วยดิ ไปดิ ไปดิครับ อืมต้องต่อยต้องต่อยฮะ ไม่ต้องมาไม่ต้องมา อ๋อมันได้แค่ได้แค่คลิกคลิกซ้ายนะ อย่าขอใช้หน่อยดิเพื่อนเออ ต้มจุ่มต้มจุ่มอ่าไม่ได้ แต่เราไปได้เนี่ยโอ้ไปไม่ได้ละ เออโดนแช่แข็ง ไปไปไหนก็ไปไปเพื่อนอย่าเดี๋ยวโดนโอ้ยมันแฮก โอเคมันใช้ได้แค่เริ่มเกมเท่านั้น เออ เอาหินไปกินเลยเพื่อนนั่นแหละ โอ้ยใหญ่งอนหินใส่ผมอีก อย่า ไปเลย เออไปถึง อ่าโดนหินอีกเออมันมันเอามันเอา บินไม่ได้แล้วโอ้แล้วไปยาวเลยว่ะ บินไม่ได้แล้วอ่า แต่รับความเจ็บปวด <laughs> โอ้ my god เราชนะแล้วตรงนะเราเราสบายใจละ สกอร์ของสักห้าสิบก็ happy แล้วครับแล้ว ผมชอบเนี่ย <laughs> หน้ากากมันเปลี่ยนด้วยปะ อุ้ยแล้วโดนหิน <laughs> แล้วหน้าโดนหินเต็มเต็มหน้าครับโซเจอร์บอกโอ้ย โอ้ยลุงวิ่งไม่ไหวแล้ว โอ้ยแล้วลุงวิ่งไม่ไหวแล้วแล้วใครกำลัง เออไม่รอดไปอีกหนึ่ง เหลือเพียงสามคนครับตอนนี้แล้วคนที่ใกล้ที่สุด ใกล้นั่นที่สุดนะครับใกล้จุดทางออกสุดก็คือในส่วนของซอมบ้าแล้วซอมบ้าบอกเริ่มไม่ไหวแล้วแล้วโซเจอร์บอกลุงก็ไม่ไหวเช่นกันแล้วลุงโดนดูดเข้าไปนะแบ็คโออย่างนี้อ่าเรียบร้อย <laughs> เออโหมดมันสนุกสนานดีว่ะเฮ้ยชอบชอบตอนแรกมีโค้ดให้แล้วนะครับอยู่ด้านขวานะครับใครที่อยากเล่น นะครับลองไปเล่นกันได้นะครับเฮ้ยผมว่าสนุกนะ มันอัปเกรดอะไรดีขึ้นเยอะเลยอ่ะเออในภาคสองนะสมัยก่อนนี่ custom game ก็จะเล่นยากหน่อยเดี๋ยวนี้ผมว่าทำดีขึ้น แล้วผมไปก่อนเลยแล้วไปเลยฮะเออ ไม่เอา ฟารามันก๊อปฟารา ไม่เอาเพื่อนกระเด็นนั่นแหละกระเด็นไป โดดใส่ไปแล้วดิ คือต้องไปให้ไวที่สุดไวที่สุด โอ้มันไปไวมากกลับมาก่อน โดนดูดแล้วโดนดูดแล้วฮะ โอ้โอ้โอ้ อะ อย่าดึงดิเพื่อน โอ๊ยอ่า ต้องถอยละต้องเดินถอยหลังละจะได้ยิงอันนี้ได้ ยิงได้อยู่ อย่าอย่าผมยิงเล่นๆเพื่อนผมยิงเล่นๆผมยิงเล่นผมยิงเล่น
Can't miss.
ผมยิงเล่นๆ โอ้ โหแล้ว
Justice reigns from above.
<laughs> ผมทำอะไรไม่ได้แล้วครับโดนดึงฮะเออ
Positioning.
แล้วโดนมาใกล้แล้วดิ
N'échappe à mon regard.
มอยล่าอ่าแล้วผมทำอะไรได้บ้างเนี่ยยิงอย่างเดียวละเออ เออ โอเค ผมพยายามยิงอยู่ เออไปด้วยกันนี่แหละอย่าอย่าอย่ายิงผมอ่า อ่าลิงไปแล้วเออ ไม่ไหวแล้วครับลาก่อน
Positioning underway.
เออเรียบร้อยว่ะ ไก่โพ้นกันอีกแล้ว โอ้คือห้ามชนเลยนะข้างๆคือชนปุ๊บไงก็ตายครับ แล้วเพื่อนเราโดนดึงกลับมา จะเอาให้ได้แล้วไปโอ้โหพยายามดึงแล้วมันอยู่ข้างหน้าอย่างงี้ไม่ไหวแล้ว พยายามอยู่ครับ โดโซ โดโซเป็นคนเดียวที่อยู่ไกลสุดครับ โดโซน่าจะรอด น่าจะไม่มีใครดึงได้แล้วมีการนะริปทายมาผู้เจ้าโดโซไปแล้วถึงความฝันไหมหลบโดโซแล้วระเบิดไปหนึ่งทีโดโซกระเด็นมาหน่อยนึงฮะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้แล้วโดสตันไปแบบนี้ครับไม่รอดครับผม <laughs> มาสักเกมอีกสักเกมมาเออสนุกดี สนุกดีเอ็กโคไปแล้วเหรอ เออ
Always ready to learn.
ว่าก๊อปก๊อปนี่ดีกว่าก๊อปเซนดีกว่า ไม่เราบินมาก่อน ปืนไปเลยครับ อย่ายกผมอย่ายกผม คือบินที่สุดบินอย่างเงี้ยฮะอย่าบินสูงครับ เย้ยนี่ก็แม่เอาทุกทาง อ่า เออโอ้ โว้
Adaptive circuits engaged.
ไปครับอย่าอย่าลูซิโอ ลูซิโอโอ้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  อ๋อมันยิงแล้วมันลอยเหรอ เออดิยิงแล้วลอยผมก็ <laughs> โอเค นี่ยิงแล้วลอยว่ะ ไปฮะยิงมาฮะนั่นแหละยิงมาฮะ เย้ย เย้ยลอย โอ้ยเกือบล่วง โอ้
Adaptive circuits engaged.
เออ เออทำอะไรได้มั่ง ultimate ได้ไหมเนี่ยเอา ultimate เพราะ ultimate มอยล่านะกูเยอะแล้วยิงผมทำไมเนี่ย โอเค ไม่น่าได้ไม่น่าได้ ultimate มอยล่าแล้วมันยิงบึ้ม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  อ๋ออีได้อีได้อีได้ เออโอ้ยจะปาจะปาจะปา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  อ๋อต้องอีต้องอีเพื่อไปต้องอีเพื่อไป ต้องอีเพื่อไป ต้องอีเพื่อไปโอ้โหแล้วจะไปยังไงวะเนี่ยโคตรไกลเลย อ่า E เพื่อไป E เพื่อไป E เพื่อไป
Adaptive circuits engaged.
มอยล่าต่อ
Moira.
อ่าแล้วโอ้โหแล้วมันโยนในนี่พอดีแล้วผมไม่น่ารอดแล้วสภาพนี้อ่าเชื่อมั่นเชื่อมั่น <laughs> เชื่อมั่นในอะไรครับเออ เรียบร้อยครับผม เฮ้ยก็เป็นโหมดที่สนุกอยู่นะ นี่ห้าสิบยังเนี่ยสี่สิบสี่แล้วเฮ้ยสี่สิบสี่ขออีกเกมนึง ห้าสิบนะรอบต่อไปห้าสิบแล้วนะครับเราเราบอกแล้วเราต้องห้าสิบเว้ยไม่งั้นเดี๋ยวมันนอนไม่หลับนะ มันนอนไม่หลับ หัวใจแล้วมันกระซับกระซ่ายแปดนาทีครับแล้วเหลือเพียงสองคนครับสอง support Immortality Field แล้วมาเปิดครับ Matrix ไป จะยิงใครฮะ Matrix เอ้าแล้วยิง damage แรงกระเด็นเลยครับ oh my god เรามีไร hard หรอ โอเค ไปฮะ เราเก็บแฮมดาวไว้แล้วเราไปก่อนแล้วไปเอ้าแล้วเพื่อนดันผมทำเอา เออดันผมทำไมเราเพื่อนนั่นแหละ ไปละครับ ช่วยฮะช่วยช่วยเย้ยแล้วมันมาชนอะไรผมวะเนี่ย แล้ว hammer down ไปแล้วแล้วเราช่วยโอ้แล้วตัวลอยแล้วตัวลอยไปแล้วโอเค เออไฟไปก่อนหนึ่งที ไฟไปก่อนหนึ่งที อุ้ยแรงน่ะอย่าผมหลบได้ ผมหลบได้แล้วผมไปก่อนละไปละครับ ไม่ล่ะกระเด็นไปด้วยกัน เออ เออ hammer down ไปดิครับนั่นแหละไปเพื่อนนั่นแหละลอยไป อย่าอย่าอย่า ขอตีขอให้ตีให้โดนนี่ล่ะขอให้ตีให้โดนขอให้ตีให้โดน ไกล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 มากไกลมากโอ้โหแล้วไฟเราโดนรัวๆสี่สิบหกแล้ว แล้วไฟเข้ามาเหมือนกันแล้วโดนด้วย ปรับเข้าไปหนึ่งที อย่ามาใกล้พี่ อย่ามาใกล้พี่ ไปฮะ ultimate บึ้มไปสวยมาก ดันกันไปเพื่อนดันกันไปสี่สิบแปดแล้วรอบนี้ห้าสิบแน่นอนนะ <laughs> เฮ้ยก็เป็นโหมดที่สนุกนะเออถ้าใครอยากเล่นผมว่าโหมดนี้สนุกมากครับเล่นกับเพื่อนน่าจะมันนะเล่นแบบครบตี้ แบบแข่งกันได้เลยนะโหมดเนี้ยเออน่าจะแบบ อีกหนึ่งโหมดเวิร์กช็อปที่สนุกมากครับ แต่มันก็สุ่มตัวแหละนะครับดวงใครจะดีดวงใครไม่ดีก็ต้องเรียนรู้ทุกตัวว่าแต่ละตัวทำอะไรได้บ้างนะ ไฟไปก่อน โหดูจากสกอร์แล้วน่าจะสบายห้าสิบแต้มแล้วทุกคน นะครับวันนี้เป็นหนึ่งโหมดที่สนุกมากนะครับ ก็ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันไปด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับมาดูจากสกอร์แล้วจะชนะแน่นอนเหลือสองคนครับ ไม่มีใครตรงนี้แล้วฮะ แน่นอนแล้วสภาพนี้ เขาพยายามมาเขาพยายามมา แต่ผมได้ว่ะทุกคน แต่ผมได้แน่นอน โอเคบ๊ายบายทุกคนมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ผมสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับ <laughs> ดูเดือดจัดสวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย